ที่เราจะมาทำบัตรประชาชนเนี่ย เด็กต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ นี่นะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะไป รอถ่ายรูปไหนคิวที่เท่าไหร่คะ
เอศูนย์สามสอง
เอ ศูนย์สามสองนะคะ
เชิญหมายเลข เอ
Yada Pazaa สวัสดีค่ะมาพบกับ Yada Pazaa กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Yada Pazaa จะพาเพื่อนๆมาทำบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ เย้
เรามาทำบัตรประชาชนครั้งแรกเนี่ย เราอายุเท่าไหร่คะ เราถึงจะมาทำได้
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบตอนนี้ญาดาอายุเจ็ดขวบเต็มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วการที่เราจะมาทำบัตรประชาชนเนี่ย เด็กต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ต้องเตรียมพ่อกับแม่ค่ะ
อันดับแรกคือต้องมีคุณพ่อคุณแม่มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอย่างที่สองล่ะคะ
ใบสูติบัตรค่ะ
ใบสูติบัตรหรือใบเกิดนั่นเอง
ใช่
แล้วอย่างที่สามล่ะคะ
อย่างที่สองก็คือ
ติ๊กตักติ๊ก
ทะเบียนบ้า
ทะเบียนบ้านถูกต้อง
น
ทะเบียนบ้านค่ะ แต่ต้องเป็นทะเบียนบ้านที่มีชื่อของเราอยู่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
จะมีบัตรประชาชนครั้งแรกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เราต้องมาติดต่อตรงเคาน์เตอร์นี้นะคะ
แล้วก็มาออกเอกสารใบนี้ค่ะ พอเราได้กันเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไป เอาบัตรคิวกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ สาม สอง ที่ช่อง สิบห้า ค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะ ไป
สีอะไร วันที่เจ็ด แต่วัน
มิด
ที่นา
ค่ะ
นั่งรอคิวใช่ไหมคะ นั่งรอคิว
สามสองอ่ะ
รอถ่ายรูปไหนคิวที่เท่าไหร่คะ
เอศูนย์สามสอง
เอ ศูนย์สามสองนะคะ
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ สาม สอง
อ่ะ ไปเลยค่ะ
ที่ช่อง สิบเจ็ด ค่ะ
สิบเจ็ดไหนคะ ไปเลย ไปหาพี่คนนู้น อันนี้สแกนนิ้วมือ
เชิญหมายเลข เอ
<laughs>
ศูนย์ สาม
อ่า แล้วก็ตรงที่อีกตรงนั้นเลยค่ะ ใช่ อีกที่หนึ่งเขียนชื่อตัวเองค่ะลูก อ่า ยื่นให้พี่คน <laughs> อ่า เอาให้ป๊าป๊าค่ะ แล้วได้บัตรประชาชนแล้วขอบคุณนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ยาดา ซื้อซองมา ซองละเท่าไหร่ลูก ห้าบาทค่ะ อ่ะ เอากล่อง เอาใส่กล่องเลยค่ะ ซองห้าบาทนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไหน โชว์สิ นี่ สวยเลย ป้าย เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยาดาทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วค่ะ เย้
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สะดวกรวดเร็วมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอ้โห แล้ววันนี้เรามาทำกันวันเสาร์ เดี๋ยวนี้วันเสาร์ก็สามารถมาทำบัตรประชาชนได้ใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ ใช่เลย
โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆอายุครบเจ็ดขวบแล้วอย่าลืมมาทำบัตรประชาชนกันนะ
ใช่ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี
ยาดาพาซ่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ
้
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆนะคะ Yada Pazaa ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ